สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel เทพ Excel นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ผมได้โพสต์ลงไปในเพจเทพ Excel นะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ Excel สบายๆเนี่ย ให้แยกฐานข้อมูลกับรายงานออกจากกันนะครับ ซึ่ง ก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะมาก แล้วก็บอกว่าเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะ แบบชีวิตลำบากมาก เพราะหลายคนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมต้องแยกฐานข้อมูลกับรายงานออกจากกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราแยกออกจากกันได้แล้วเนี่ยชีวิตมันจะสบายขึ้นมากนะครับ อย่างไรก็ตามก็มีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจกับ สิ่งที่ผมพูดอันนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเราหรือหัวหน้าเราหรือลูกน้องเราไม่เข้าใจเนาะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปเพื่อพยายามอธิบายเรื่องนี้ให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ว่า อะไรคือ ฐานข้อมูลอะไรคือรายงานและการแยกออกจากกันเนี่ย วิธีที่ถูกต้องมันควรจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิด Excel ไฟล์ที่ผมเตรียมเอาไว้เนาะเป็นอันนี้นะครับ สมมุติว่าเราเป็นบริษัทขายสินค้าที่มีการขายสินค้าไปให้ 3 ทวีปก็คือทวีปเอเชีย ยุโรป แล้วก็นอร์ทอเมริกานะครับ ทีนี้เนี่ยหัวหน้าเราอาจจะสั่งว่าอยากได้รายงานที่แยกเป็นแต่ละทวีปนะครับแต่ละทวีปเนี่ยให้แยกเป็น ประเภทของสินค้า โดยที่บอกว่าแต่ละปีเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยนะครับขายได้กี่ชิ้นนะ แล้วก็มีรายได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็คือหน้าตาของรายงานที่หัวหน้าอยากได้นะประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการแยก ปีมาเป็นหลายๆปีนะครับ แยกเดือนเป็นหลายๆคอลัมน์อย่างนี้เนาะแล้วก็เรื่องที่ต้องการสรุปเนี่ยออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการแยก ประเภทผลิตภัณฑ์ด้วยว่าเป็นประเภทผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามอง ไอ้สิ่งนี้เนาะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันควรจะมองว่ามันเป็นรายงานนะรายงานก็คือหน้าตาผลลัพธ์สุดท้ายที่อยากจะได้นะครับว่าเฮ้ยอยากได้ผลลัพธ์หน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อเอาไป ส่งหัวหน้าอีกทีนึงเพื่อหัวหน้าเอาไปใช้สรุปข้อมูล ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมมากขึ้นว่าเอ้ย แต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยยอดมันเพิ่มขึ้นลดลงอะไรไปเท่าไหร่ยังไงนะครับ ซึ่งจะเอาไปทำกราฟต่อก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าบางคนเนี่ยไปสับสนว่า สิ่งที่หัวหน้าต้องการหน้าตาแบบนี้เนี่ย เขาก็เลยจะต้องกรอกข้อมูลให้หน้าตาเป็นแบบนี้ด้วย นะ เช่น ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่เป็นปี 2022 มาเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งกรอกเพิ่มบรรทัดนะเป็นปี 2022 แล้วก็ใส่ค่า จำนวนสินค้าที่ขายได้อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันไม่ work นะครับ เพราะว่าการกรอกข้อมูลเพิ่มต้องมาแทรกบรรทัด ในแต่ละตารางเองเนี่ย มันไม่ work เลยนะครับ แล้วก็ ถึงแม้เราจะสามารถกรอกเพิ่มได้เนี่ย แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนมุมมองในการสรุป ซึ่ง ต้องการอะไรที่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้เนี่ยต้องการสรุปเปลี่ยนมุมมองไปเป็นมุมมองอื่นเนี่ย มันก็จะยากนะครับ มันก็จะยากขึ้นมากๆเลย นะดังนั้นเนี่ยเราต้องอย่าไปมองว่า ไอตัว report ที่หัวหน้าอยากได้เนี่ย คือ Input ของเราไม่ใช่นะครับ เราจะต้องเตรียมข้อมูลการกรอกข้อมูลหรือว่าเตรียม Input ของเราเนี่ยเป็นอีกลักษณะหนึ่งเรียกว่าเป็นลักษณะเชิง Database นะครับ ลักษณะเชิง Database ก็คือว่าเราต้องพยายามแยกหัวข้อนะแต่ละเรื่องเนี่ยออกจากกัน เช่นเนี่ยมี Product Category นะครับ มีปี มีทวีปนะ มีเดือนอะไรพวกนี้นะครับ ต้องพยายามแยกออกจากกันเป็นคนละคอลัมน์นะ เพราะว่าถ้าเราทำงานกับลักษณะที่เป็น report แบบนี้แล้วโหต้องแยกหลายชีตอีกนะแต่ละชีตเป็นแต่ละทวีปอีกเนี่ย มันเหนื่อยนะครับ มันไม่สามารถพลิกแพลงหน้าตาได้ในอนาคต มันไม่สามารถสรุปข้อมูล ให้กลายเป็นแบบที่ต้องการได้อย่างง่ายนะครับทำได้แต่ทำยากนะครับ ก็จะลำบากต้องมาคอยแทรกต้องมาเขียนสูตรแทรกแต่ละบรรทัดไม่ค่อยเหมือนกันอีกอย่างเงี้ย มันไม่โอเคนะครับ วิธีที่ถูกต้องเนี่ยต้องพยายามแยกข้อมูล ส่วนที่เป็น Input ออกมานะให้กลายเป็นส่วนที่เรียกว่า Database นะประมาณนี้นะครับ ก็คือแต่ละคอลัมน์เนี่ย ก็จะเป็น เรื่องใครเรื่องมันไปนะครับ แล้วก็ในคอลัมน์เดียวกันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันนะ หัวตารางมีแค่บรรทัดเดียว ไม่ต้องไป merge ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เก็บข้อมูลในระดับ transaction นะว่าขายของ 1 ครั้งเนี่ย ขายไปวันที่เท่าไหร่ ขายไปกี่ชิ้นนะunit price เท่าไหร่ revenue เท่าไหร่ product category คือประเภทอะไร แล้วก็ขายไปทวีปไหนนะครับ คือถ้าเกิดจะเก็บละเอียดแบบนี้ได้ก็ดีนะฮะแต่ถ้าใครเก็บละเอียดไม่ได้ ก็อาจจะเก็บ ในลักษณะเดียวกับ report เลย เช่น เราก็ไม่ต้องเก็บเป็นลักษณะแต่ละบิลนะ ก็จะมีแค่ revenue product category continent นะครับ ประมาณนี้ นะแล้วก็ มี quantity เนาะ นะครับ มี sale quantity ปึ๊บมี revenue มี sale quantity นะมี product category มี continent แล้วก็ เราต้องเก็บที่เป็นปีกับเดือนเอาไว้นะถ้าเราจะไม่เก็บระดับ transaction นะครับ เนี่ยอย่างน้อยคอลัมน์ต้องมีเท่านี้ นะแล้วก็บันทึกเอาไปเลยนะครับ บันทึกไปเลยว่าเอ้ยปี 2020 2020 นี้เนาะ เดือนหนึ่งหรือว่าเดือน Jan เนี่ยเดือน Jan ก็ได้เดือนหนึ่งก็ได้แล้วแต่จะเขียนนะครับ revenue เป็นเท่าไหร่ sale quantity เป็นเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่า เราพูดถึงทวีปเอเชียก่อนนะครับ เราก็ต้องใส่ว่านี่คือทวีปเอเชียนะ เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ไว้ข้างหน้าดีกว่าเนาะ ทวีปเอเชียนะ ปี 2020 เดือน1เนี่ย revenue เท่าไหร่นะครับ revenue เท่านี้นะครับ sale quantity เท่าไหร่ sale quantity เท่านี้ แล้วก็มันคือ product category อะไร มันคือ audio เนี่ย คือเราต้องบันทึกตามความเป็นจริงไปว่า ในแต่ละทวีปแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ย รายละเอียดเป็นยังไงทำอย่างเงี้ยไปทีละบรรทัดนะครับ อันนี้คือกรณีถ้าเราต้อง input ข้อมูลเข้าไปเองนะ แต่ถ้าเราดึงข้อมูลจากระบบเนี่ย ระบบมันมักจะได้หน้าตาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ หน้าตาแบบชีต database ของผมเนี่ย นะถ้าดึงจากระบบเนี่ยหน้าตามัน ส่วนใหญ่จะได้หน้าตาดีๆ แบบนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าหน้าตามันยังไม่ใช่แบบนี้ เราก็ต้องดัดแปลงให้กลายเป็นหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งอาจจะเขียนสูตรก็ได้ อาจจะใช้ Power Query ทำก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่รู้จัก Power Query เนี่ย มันอยู่ในแท็บ Data ของ Excel เวอร์ชันใหม่ๆนะ แท็บตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ผมมีคลิปอธิบายเรื่อง Power Query อยู่แล้วก็ลองไปศึกษาดูได้นะ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเราไม่บันทึกข้อมูลลงไปใน report นะแต่บันทึกเป็น Database เนี่ย เราจะทำให้มันกลายเป็นหน้าตาแบบ report ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแบบง่ายๆเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะแสดงให้ดูว่าเราจะสามารถ แปลงข้อมูลจากข้อมูลเชิง Database แบบนี้ให้กลายเป็นข้อมูลสรุปได้ง่ายขนาดไหนนะครับ ก็ ข้อแนะนำเลยก็คือก่อนจะสร้าง pivot table เพื่อสรุปข้อมูลจากตัวนี้เนี่ย แนะนำว่าให้แปลงข้อมูลนี้เป็น table ซะก่อนนะครับ โดยการกด insert table กดโอเคนะครับ จากนั้นตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ อะไรก็ได้ เช่น my sales table การทำเป็น table เนี่ยดีตรงที่ว่าถ้าในอนาคตเรามีคอลัมน์เพิ่มหรือมีแถวเพิ่ม pivot จะได้รู้จักตัวนั้นโดยอัตโนมัติเนาะ ทีนี้ เราก็กด insert pivot table ได้แล้วนะครับ จะเห็นว่า pivot table จะอ่านข้อมูลจาก table ของเรานะครับ ก็อันนี้สร้างในชีตใหม่กดโอเคได้เลย ทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมัน แบ่งข้อมูลตาม category นะครับนะตาม product category นะตามทวีปนะตามปีตามเดือนนะครับ แล้วค่อยสรุปข้อมูล sale quantity ออกมากับ revenue ออกมานะครับ เราก็ต้องดูว่าเรามีสิ่งที่เราต้องการครบหรือยังนะซึ่งเรามีทวีปแล้วมี product category แล้วมี sale quantity แล้วมี revenue แล้ว แต่ยังไม่มีปีไม่มีเดือนนะครับ ดังนั้น ก็เราก็ต้องจัดการให้มันมีซะก่อนนะครับ การจะทำให้มีปีกับเดือนเนี่ยทำได้2 way way แรกก็คือไปเพิ่มคอลัมน์ปีกับเดือนใน database ซะนะครับ ซึ่งจะเขียนสูตรเอาเองก็ได้ หรืออีก way หนึ่ง ถ้าเราสามารถ เตรียมข้อมูลได้ perfect พอเนี่ย นะเราสามารถลากคอลัมน์วันที่ลงมาแล้วมันจะกรุ๊ปเป็นปีเป็นเดือนเป็น quarter ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อแนะนำก็คือว่าผมแนะนำว่าให้คลิกขวากรุ๊ปอีกทีหนึ่งแล้วก็เลือกให้มันเป็นวันด้วย นะเพราะว่าถ้าเราเลือกแค่เดือนเนี่ย ไอเดือนจะไปอยู่ที่คอลัมน์ order date ซึ่งมันตลกนะ ผมก็ให้เลือกมีวันด้วยนะมันจะได้มี เดือนโผล่มาอีกอันนึง แล้วก็มี order date ซึ่งเราไม่ใช้ order date ก็ลากออกไปนะครับ เราไม่ใช้ quarter เราก็ลากออกไปนะ เราอยากเอาเดือนไปไว้ที่คอลัมน์ก็ลากไปนะครับ จากนั้น เราสรุป unit price กับ revenue นะแล้วก็ แบ่งตาม product category นะ product category อยู่ที่ row อยู่ก่อนปีจริงไหม ถ้าตามตัวอย่างอันนี้นะครับ ทีนี้ ตามตัวอย่างนี้เราอยากจะได้ ไอตัว value sale quantity กับ revenue เนี่ย คือเราต้องการให้มันอยู่คอลัมน์เดียวกันอะไม่ได้ต้องการให้มันอยู่ แยกคอลัมน์แบบนี้นะครับ ดังนั้นวิธีแก้ก็คือเราก็ต้องลากไอตัว sigma value ก็คือทิศทางของตัวเนี้ยที่มีมากกว่า 1 ตัวเนี่ยนะครับ จะให้มันอยู่ที่คอลัมน์คนละคอลัมน์หรือจะอยู่คนละแถวนะ เราต้องการให้มันอยู่คนละแถวก็ลาก sigma value มานะ ทีนี้ ถ้าเรา ลากแบบนี้นะครับ ก็จะได้หน้าตาที่ ค่อนข้างคล้ายตัวนี้แหละ แต่ว่าเราดันมีปีอยู่ข้างนอกนะ ทีนี้เราอยากจะให้ ปีอยู่ย่อยมาข้างในก็สลับที่กันนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็หน้าตาแบบมาตรฐานของ pivot เนี่ยนะมันจะไม่แยกคอลัมน์นะครับ คือเราใส่ไปหลาย field ใน row เนี่ย ทุกอย่างมันจะยัดอยู่ในคอลัมน์ A เหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบนะ ผมก็สามารถปรับดีไซน์ของ pivot ไปที่ report layout แล้วก็เลือกแบบอื่นได้ที่ไม่ใช่ compact form นะครับ เช่น outline form นะครับ มันก็จะแยกออกมาแบบนี้ ทีนี้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย ยังไม่ได้แบ่งตามทวีปนะ เราต้องแบ่งทวีปออกเป็นแต่ละชีตนะครับ ซึ่งเราสามารถทำอย่างนั้นได้ด้วยการเอาทวีปไปไว้ที่ฟิลเตอร์นะแบบนี้นะครับ นี่เอาทวีปไว้ที่ฟิลเตอร์นะ ทีนี้เดี๋ยวผมขอลบ ตัวเดิมทิ้งไว้ก่อนนะครับ นี่ลบทิ้งไปเลยนะจะได้ไม่สับสนนะ อันเนี้ยเรามี pivot ที่สามารถ ปรับเปลี่ยนหน้าตาโน่นนี่นั่นได้นะครับ แล้วก็เราจะแบ่งให้ตัวนี้แบ่งตามทวีป ให้เอาทวีปไปไว้ที่ฟิลเตอร์ของ pivot นะครับ จากนั้นไปที่ pivot table analyze ลงมาที่ option ข้างๆ option ของ pivot เนี่ย จะมี show report filter page นะครับ มันแปลว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนฟิลเตอร์เนี่ยไปเรื่อยๆ แล้วแยกเป็นแต่ละชีตนะครับ ก็เลือกแล้วกดโอเคได้เลย แล้วมันจะสร้าง 3 ชีตนั้นออกมาให้เอง ก็คือมัน duplicate pivot ออกเป็น 3 ชีตแล้วก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ไปเรื่อยๆนะ เป็นเอเชีย เป็นยุโรป แล้วก็เป็น North America นะครับ เนี่ย คือเราสร้างรายงานเสร็จแล้วอะนะ แล้วอยากจะเปลี่ยนมุมมองอะไรก็ลากไปลากมาเปลี่ยนได้เต็มที่นะครับ ถ้ามันมีปีใหม่เพิ่มมานะครับ เช่นเนี่ยจาก database ของเราเนาะ สมมุติว่าเรามี transaction เบอร์ถัดถัดถัดไปเนาะ เป็นของนี่เอเชีย ยุโรป North America นะครับ เดี๋ยวผม Copy ตัวนี้ลงมาเลยแล้วกันนะครับขี้เกียจสร้างเนี่ยเราก็ใส่เป็นวันที่ใหม่เข้าไปนะครับ เช่นวันที่ 1 เดือน 1 2022 นะ หรือว่าวันที่ 15 เดือน 1 2022 นะครับ หรือจะเป็นเดือน 2 นะ วันที่ 18 เดือน 2 2022 วันที่ 25 เดือน 3 2022 นะครับ เนี่ยคือเรากรอกข้อมูลใหม่เข้าไป จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็แค่ refresh pivot table นะ ซึ่งสามารถกดคลิกขวา refresh เนี่ย แล้วมันก็จะมีปี 2022 งอกออกมาเอง ในรายการที่มันมี Data นั้นนะนั้นๆเนาะ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันขึ้นทุกอันนะครับ เราก็แค่คลิกขวาที่ไอตัว field ที่เป็นปีเนี่ย เราก็เลือก field setting นะครับ แล้วก็ไปที่ layout and print และเลือกเป็น show item with no data มันก็จะมีปีอื่นๆที่ไม่มี data โผล่มา ทีนี้เนื่องจากปีพวกนี้มันเกิดจาก auto grouping นะครับ เราก็ต้องฟิลเตอร์ออกใหม่ อันนี้คือข้อเสียของไอตัวกรุ๊ปวันที่อัตโนมัตินะ มันจะติดพวกนี้มาด้วยนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีสร้างคอลัมน์ปีกับเดือนใน Database เลยเนี่ย ก็จะไม่ติดไอตัวประหลาดๆแบบนั้นเนาะ แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ แต่คอนเซปต์ของคลิปนี้สรุปแล้วก็คือจะบอกว่าถ้าเราเก็บข้อมูลเชิง Database แบบนี้สุดท้ายเนี่ยเราจะมาทำเป็น report ได้สะดวกนะครับได้หน้าตาตามที่ต้องการ แต่ถ้าเราเก็บข้อมูลเรากรอกข้อมูลลงไปใน report เลยเนี่ยมันจะไม่ยืดหยุ่นนะครับการสรุปข้อมูลก็จะยากนะนี่คือฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามชมนะถ้าใคร ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ